นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ส
สวัสดีค่ะ
วัสดีค่ะคร
สวัสูดีค่ะนักเรียน เรามาเจอกันในคาบบ่าย ไหน เมื่อเช้าเรียนอะไรมาคะ
คณิตศาสตร์ค่ะ
คณิตศาสตร์เรียนเรื่องอะไรคะ
เรียนเรื่องเลขาคณิตค่ะ
โอ้ เรียนเรื่องเลขาคณิต เลขาคณิตมีอะไรบ้างนะ
สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยม
สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยม
วงกลมค่ะ
วงกลม อ่า วันนี้ เมื่อพักเที่ยงนี้กินข้าวมาหรือยังคะ
กินแล้วค่ะ
กินข้าวกับอะไรมานะ
วันนี้ที่โรงอาหารมีข้าวมันไก่ค่ะ
โอ้ มีข้าวมันไก่อร่อยไหมคะ
อร่อยมากค่ะ
อร่อยมาก วันนี้นะคะครูจะมาเรียนมาเรียน วันนี้ครูจะมาสอนเรื่องอะไรมีใครรู้ไหมเอ่ย ดูจากภาพข้างบนจอสิ
สอนเรื่องพระหรือเปล่าคะ
สอนเรื่องพระ สอนเรื่องพระยังไงนะ สอนเรื่องพระต้องสอนในรายวิชาอะไรมีใครรู้ไหม
สังคมศึกษาค่ะ
อ่า วันนี้ครูจะมาสอนสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ ในหัวข้อความสำคัญของพระพุทธศาสนานั่นเอง มีใครรู้จักไหมคะว่าพระพุทธศาสนาคืออะไร
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้ พระพุทธศาสนาคืออะไร เรายังไม่บอก อ่า วันนี้ครูจะพามาทำให้ อ่า ครูจะมาสอนเรื่องความสำคัญของพระพุทธศาสนา แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนนะคะ ครูจะพาเราทำกิจกรรมให้ตื่นตัวกันหน่อย เพราะว่าเราทานข้าวมาแล้วใช่ไหมคะ มันจะทำให้เราง่วง อ่า หากพวกเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ใดๆทุกสิ่งแต่หมดตกวิ่งเมื่อไรกันเล่าจงปรบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจน ยกไหล่พลัน หากพวกเรากำลังสบายจงยกไหล่พลัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ใดๆทุกสิ่งแต่หมดตกวิ่งเมื่อไรกันเล่าจงยกไหล่พลัน เก่งมาก ตื่นหรือยัง
ตื่นแล้วค่ะ
ตื่นแล้วเราจะมาเรียนเรื่องความสำคัญของพระพุทธศาสนา จะพาเข้าเนื้อหาแล้วนะถ้าตื่นแล้ว ความสำคัญของพระพุทธศาสนานะคะ พระพุทธศาสนามีความสำคัญในฐานะที่ ช่วยสร้างสรรค์อารยธรรมและความสงบสุขให้แก่โลก คือเป็นรากฐานสำคัญนะคะ ในการสร้างศิลปะวัฒนธรรมไทย ซึ่งเกิดเป็นบ่ออารยธรรมหรือภูมิปัญญาต่างๆนั่นเอง หลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนานั้นนะคะ มุ่งให้ทุกคนนำไปปฏิบัติเพื่อความสุขความเจริญ แก่ตนเองและนำไปสู่สันติภาพในสังคม อ่า นักเรียนมีใครรู้ไหมคะว่า ศาสนานี้มุ่งหวังให้ทุกคนนำไปปฏิบัติเพื่อความสุขความเจริญยังไงบ้าง
อ่า สวดมนต์เพื่อให้จิตใจสงบสุข
สวดมนต์เพื่อให้จิตใจสงบสุข มีอะไรอีกคะ
ไปทำบุญเพื่อให้ได้บุญ
ไป เพื่อให้ได้บุญ โอเค แล้วพระพุทธศาสนาคืออะไรมีใครรู้ไหมเอ่ย
ไม่รู้
ไม่รู้ เราจะมาทำความรู้จักกับพระพุทธศาสนากันนะคะ ว่าคืออะไร พระพุทธศาสนานั้นนะคะ คือพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่คนไทยส่วนใหญ่นับถือ คำสอนของพระพุทธศาสนา คำสอนของพระพุทธเจ้านะคะ สอนให้เราทำดีแล้วเว้นความชั่ว มีใครรู้ไหมคะว่าทำดีแล้วเว้นความชั่วเป็นยังไง
ทำแต่สิ่งดีๆไม่ทำชั่ว
ทำแต่สิ่งดี ไม่ทำชั่ว ทำความดีนี่ ยกตัวอย่างความดีมาให้ครูสักหนึ่งอย่างสิ
ช่วยเพื่อนเวลาเพื่อนทำการบ้านไม่ได้ค่ะ
อ๋อช่วยเพื่อนเวลาเพื่อนทำการบ้านไม่ได้ และความชั่วเหรอคะ
แกล้งเพื่อนค่ะ
แกล้งเพื่อนถือว่าเป็นความชั่วเลยเหรอ
ชั่วค่ะ
ชั่ว ชั่วเลยนะ แล้วการฆ่าสัตว์เป็นความดีหรือความชั่วคะ
ความชั่ว
ความชั่วแล้วการที่เราไปบูลลี่คนอื่นทำให้คนอื่นเสียความมั่นใจ
อันนั้นเป็นความชั่วค่ะ
อันนั้นเป็นความชั่วนะคะอ่าแล้วถ้าเราเก็บเงินได้แล้วนำคืนเจ้าของเขาโดยที่เราไม่เก็บเข้ากระเป๋าตัวเองนี่เป็นความดีหรือความชั่วเอ่ย
ความดีค่ะ
อ้าวความดีเหรอขนาดเราไม่มีเงินเองอะนะเราก็ยังไปคืนเขาถือว่าเป็นความดี โอเค พระพุทธศาสนากับวัฒนธรรมนะคะ ความศรัทธาในพระพุทธศาสนาทำให้เกิดศิลปวัฒนธรรมไทย เช่น วัด นักเรียนเคยไปวัดไหมคะ
เคยค่ะ
เคยไปวัดอะไรคะ
วัดหนองใหญ่
เคยไปวัดหนองใหญ่ วัดหนองใหญ่นี่อยู่ที่บ้านใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ้าววัดหนองใหญ่อยู่ที่บ้านนะคะศิลปะวัฒนธรรมนะคะ มีภาพวาด ภาพวาดคือจิตรกร ฝาผนังในวัดมีใครเคยเห็นไหมคะ
หนู
เคยเห็นเป็นรูปอะไรคะ
รูปเทวดาค่ะ
รูปเทวดา รูปเทวดาบนเทวดานี่มีอะไรบ้าง เคยสังเกตไหมเอ่ย
บน ก้อนเมฆ
มีก้อนเมฆ มีอะไรคะ มีนางฟ้าอยู่ข้างบนนั้นไหม
มี มี
มีนางฟ้า
นางฟ้า
อ่า และข้อต่อไปนะคะ คือพระพุทธรูป พระพุทธรูปของเรานี้มีแค่อย่างเดียวไหม หรือว่ามีหลายแบบหลายขนาดเลย
มีหลายขนาดมีหลายแบบด้วยค่ะ
อ่า เคยเห็นแบบไหนมาบ้างคะ
แบบนอน
แบบนอน
แบบนั่ง
แบบนั่ง
ยืนก็มีค่ะ
อ๋อ มีแบบยืนด้วยนะคะ ข้อต่อไปวรรณคดี เช่น เรื่องพระเวสสันดรชาดก นักเรียนเคยฟังไหมคะ เรื่องพระเวสสันดรชาดก
ไม่เคย
ไม่เคย จะได้เรียนในชั่วโมงหน้าชั่วโมงถัดไปนะคะ สถาปัตยกรรมไทยคืออาคารแบบไทย เช่นพระปรางหรือว่าวัดนั่นเอง พระพุทธศาสนากับวัฒนธรรมนะคะ พระพุทธศาสนาเป็นรากฐานของวัฒนธรรมไทยที่อยู่คู่กับประเทศไทยมาไม่น้อยกว่า สองพันสองร้อย ปี สองพันสองร้อย ปีนี่นานไหมคะ
นานมากค่ะ
นานมาก เพราะว่าตอนนี้เราอายุยังไม่ทันสิบขวบเลย แต่ว่าวัฒนธรรมกับพระพุทธศาสนาอยู่คู่กันมา สองพัน กว่าปีแล้ว โดยผ่านอาณาจักรไทยโบราณและปัจจุบันจึงก่อให้เกิดเป็นที่มาของวัฒนธรรมไทยในด้านต่างๆนั่นเอง กิจกรรม ครูจะพาเล่นกิจกรรมนะคะ กิจกรรมชื่อว่า
มาทายกัน
กิจกรรมมาทายกัน กิจกรรมนี้นะคะ ครูจะมีโจทย์ให้นักเรียนอ่าน และเรามาดูว่าโจทย์ที่ครูให้สอดคล้องกับสิ่งใดที่เราได้เรียนมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ อ่า ข้อแรกนะคะ ทำในตอนเช้า ทำก่อนนอน ทำให้จิตใจสงบ ทำให้ใจเป็นสุข สิ่งนี้คืออะไรรู้ไหมคะ
การที่ทำให้จิตใจสงบใช่ไหมคะ
ใช
การสว่ ดมนต์หรือเปล่าคะครู
อ๋อ การสวดมนต์ทำให้จิตใจสงบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่า เรามาดูคำตอบกันนะคะ การสวดมนต์เก่งมากค่ะ ปรบมือให้เพื่อนด้วยค่ะทุกคน ข้อต่อไปนะคะ แย่งกันยกมือเลยนะ ทำในตอนเช้าใช้ข้าวปลาอาหาร ถวายพระสงฆ์และได้บุญกลับมา สิ่งนี้คืออะไรคะ
การตักบาตรหรือเปล่าคะ เพราะว่าเราต้องเอาข้าวให้ถวายกับพระสงฆ์ค่ะ
อ๋อ และได้บุญกลับมาด้วย เรามาดูคำตอบกันนะคะ อ่า การตักบาตร การตักบาตรส่วนใหญ่นิยมทำตอนไหนคะ
ตอนเช้าที่หนูเห็น
ตอนเช้า เมื่อเช้านี้ได้ตักบาตรมาไหมคะ
ตักบาตรค่ะกับคุณแม่
ตักบาตรกับคุณแม่ คุณแม่ทำอะไรตักบาตรคะ
แกงเทโพค่ะ
แกงเทโพ เก่งมากเลยค่ะ เรามาดูข้อต่อไปกันนะคะ ข้อต่อไปยกมือพนมขึ้น โน้มตัวลงต่ำแสดงความเคารพต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่าไหนลองมาทำดูซิยกมือพนมขึ้นค่ะ
นี่ค่ะ
และโน้มตัวลงต่ำ ต่ำให้สุดเลยนะ ให้คู่ขนานกับตัวเองเลยนะ แสดงความเคารพต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งนี้เรียกว่าอะไร มีใครเดาถูกไหมคะเอามือจับหู
หนู อ่ะ
เอามือจับหู หนึ่ง สอง สาม โอเค สิ่งนี้เรียกว่าอะไรคะ ยกมือพนมขึ้นแล้วก็โน้มตัวลงต่ำแสดงความเคารพต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์
คือการกราบพระค่ะ
การกราบพระ เรามาดูคำตอบของเพื่อนกันนะคะ อ่า เก่งมากค่ะ คือการกราบพระนั่นเอง กราบพระส่วนใหญ่ต้องกราบกี่ครั้ง
สาม
สามครั้ง แบมือหรือไม่แบมือ
แบ
แบ
ไม่ไม่รู้ ไม่รู้เลยต้องทำ
ถูกแล้ว
เออ
เอาไปอ่า การกราบพระ การกราบพระนี่ต้อง ส่วนใหญ่เขากราบกันกี่ครั้งคะ
สามครั้งค่ะ
สามครั้ง กราบพระสามครั้ง แล้วกราบพระนี่เขาแบมือไหมคะ
แบมือค่ะ
เก่งมาก การกราบพระต้องแบมือนะคะ อ่า ข้อต่อไปนะคะ พูดจาไพเราะน่าฟังเสมอ และแสดงความเคารพผู้ใหญ่ชอบใจ สิ่งนี้คืออะไรคะ สิ่งนี้คืออะไร พร้อมหรือยัง เอามือจับหู หนึ่ง สอง สาม โอเคค่ะ พูดจาไพเราะน่าฟังเสมอ แสดงความเคารพผู้ใหญ่ชอบใจ สิ่งนี้เรียกว่าอะไรนะ
การที่เราพูดจาสุภาพหรือเปล่าคะแบบ
การที่เราพูดจาสุภาพ เพราะว่าพูดจาไพเราะน่าฟังใช่ไหมคะ
ไพเราะ
และยังแสดงความเคารพต่อผู้ใหญ่อีกด้วย อ่า การพูดจาสุภาพหรือการใช้ภาษาสุภาพนั่นเอง เก่งมากเลยค่ะ ข้อต่อไปนะคะ มีพระประจำอยู่ เป็นที่เรียนธรรมะ มีโบสถ์ มีเจดีย์ ผู้คนไปทำบุญที่นี่คือที่ไหนนะ ที่นี่คือที่ไหน อ่า เอามือจับหูค่ะ หนึ่ง สอง สาม โอเค มีพระอยู่ประจำ เป็นที่เรียนธรรมะ มีโบสถ์ มีเจดีย์ ผู้คนไปทำบุญที่นี่คือที่ไหนคะ
ที่วัดค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ ที่วัดนั่นเอง ข้อต่อไป นะคะ เป็นรูปสำคัญ คนกราบไหว้บูชา ประดิษฐานในวัด เป็นสัญลักษณ์ของพระพุทธเจ้า สิ่งนี้คืออะไรคะ อ่าครูจะอ่านโจทย์ให้ฟังอีกรอบนะ เป็นรูปสำคัญ คนกราบไหว้บูชา ประดิษฐานในวัด เป็นสัญลักษณ์ของพระพุทธเจ้า สิ่งนี้คืออะไร เอามือจับหู หูเพื่อน ไม่ใช่ หูตัวเองนะคะ หนึ่ง สอง สาม โอเค เป็นรูปสำคัญคนกราบไหว้บูชา ประดิษฐ์ในวัดเป็นสัญลักษณ์ของพระพุทธเจ้า สิ่งนี้คืออะไรคะ
พระพุทธรูป
พระพุทธรูป เรามาดูคำตอบที่ถูกต้องกันนะคะ พระพุทธรูปเก่งมากเลยค่ะ ปรบมือให้เพื่อน เก่งมากค่ะ ข้อต่อไปนะคะ เป็นเรื่องราวเก่าๆ เล่าขานมานาน มีทั้งร้อยแก้ว ร้อยกรอง ให้ศึกษา สิ่งนี้คืออะไรคะ เข้าใจไหมเอ่ย เดี๋ยวครูอ่านโจทย์ให้ฟังอีกรอบนะ เป็นเรื่องราวเก่า เล่าขานมานาน มีทั้งร้อยแก้ว และร้อยกรองให้ศึกษา สิ่งนี้คืออะไร เอามือจับหัวค่ะ หนึ่ง สอง สาม คืออะไรคะ
คือวรรณคดี
วรรณคดี วรรณคดีคือเรื่องเก่าเล่าขานมานาน มาดูคำตอบกันนะ ว่าใช่วรรณคดีไหม วรรณคดีเก่งมาก ค่ะ แล้วครูก็จะมีการ์ดสถานการณ์ให้นักเรียนสร้างบทบาทในตนเอง โดยครูจะให้นักเรียนหนึ่งคนจับการ์ดมาสองใบ เอาตามบทบาทที่ตัวเองอยากแสดงบทบาทสมมุติเลยนะ ว่าการที่เราใช้คำสอนของพระพุทธศาสนาเนี่ย ทั้งการทำความดี การเคารพผู้อื่น ให้แสดงบทบาทคนละหนึ่งบทบาทโดยจับการ์ดสองใบนะคะ โอเค จับมาค่ะสองใบ สองใบนะ โอเค ให้เพื่อนด้วยนะออมสิน โอเค ได้ยังคะ
ได้แล้วค่ะ
อ่า ของหนูคืออะไรคะ
คุณครูกับนักเรียนค่ะ
คุณครูกับนักเรียน หนูยกตัวอย่างบทบาทสมมติอะไรมาเอ่ย
คือนักเรียนช่วยคุณครูถือกระเป๋าค่ะ ช่วยคุณครูถือของ
อ๋อ นักเรียนช่วยคุณครูถือของถือว่าเป็นการทำความดี
ความดี
อ่า ของเพื่อนคนนี้คืออะไรคะ
รุ่นพี่รุ่นน้อง
รุ่นพี่กับรุ่นน้อง เพื่อนยกตัวอย่างอะไรมาเอ่ย
คุณรุ่นพี่ช่วย ยน้องรุ่นน้องทำการบ้าน ช่วยสอน เป็นการทำความดี
เออ ช่วยสอ
ช่วยน้อง
นโอเค อันนี้เพื่อนคนนี้ได้อะไรคะ ได้คำว่าอะไร
แม่กับพระ
แม่กับพระอ่าของเพื่อนคืออะไรเอ่ย
พระมาบิณฑบาตแล้วแม่ก็ตักบาตร
อ๋อ ถือว่าเป็น
การทำความดี
การทำความดีการทำบุญนั่นเอง เก่งมากเลยค่ะ อ่า สิ่งที่เราได้เรียนมาวันนี้มีอะไรนะ พระพุทธศาสนานะคะ สอนให้เราทำความดี ทำความดีในที่นี้คือการทำความดีแบบไหนคะ มีใครบอกครูได้ไหม
การ หนู
โอเค
การช่วยเหลือผู้อื่นไม่ทำความชั่ว
ช่วยเหลือผู้อื่นโอเค ไม่ทำความชั่ว และข้อต่อไปนะคะ เรานำคำสอนมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ นำคำสอนของพระพุทธศาสนาใน เอ่อ พระพุทธศาสนา เรานำคำสอนมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ เอ่อ มีใครยกตัวอย่างให้ครูได้ไหมว่านำคำสอนมาใช้ในชีวิตประจำวันยังไงบ้าง
หนูค่ะหนู
เดี๋ยวอ่า
ทำความดีละเว้นทำชั่ว
ทำความดีละเว้นความชั่ว โอเค ข้อสุดท้ายนะ ศาสนาส่งผลต่อวัฒนธรรมนะคะ เช่นวัด พระพุทธศาสพระพุทธรูป และศิลปะไทย สำหรับวันนี้ครูขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ